ยายหนูก็เพิ่งตื่น ค่อยก็เพิ่งตื่น หลานน้อยเขาก็เพิ่งตื่น พ่อเยเล่เป็นคนกวยนะคะมื้อนี้ยกโปให้เราเลยมื้อนี้ <laughs> มื้อนี้เราเอาหลานเพราะว่าเมื่อคืนนี่เรานอนข่อยเป็นข่อยข่อยกับเด็กน้อยว่าได้นอนตีสาม เขาลุกตั้งตีสามพุ่น นอนสามโมงเช้ามื้อเช้านี่ค่ะเด็กน้อย สามโมงเช้าหัวจะสิตื่นค่ะตอนนี้ เขานอนคักบ่เจ้าว่า ไปตำมะฮุ่งใส่บักกอกให้มึงเจ้ากินโอ้ให้ข่อยกินบ่ให้มึงเจ้าให้เจ้าเบิ่ง นะคะเจ้าโก้เลยนะคะพี่น้อง อันนี้ซับ บักเขือกับยี่ต้นเฮาเองนะคะ บักเขือกับยี่ต้นเฮาเอง บักกอก อันนี้ก็บักกอกบ้านข่อยเอิ้นบักกอก อันนี้ก็บักนาว หน้าบ้านข่อยนะคะ ข่อยก็สิตำบักพริกแห้ง ตำบักพริกแห้งใส่อัน ใส่กระเทียม ตำบักหุ่งเฮิมใส่บักกอกมันยังถือกันตำบักพริกแห้งใส่กระเทียมมันแซ่บอีหลีตำบักหุ่งเอาปูดองใส่ โอ้ยพาเจ้าตำบักหุ่งมานี่พี่น้อง ปาดในคือหลายทั้ง คนไหนมัน หาน่ะเอาแนวใส่ในอะไรกัน เอาในออกก่อน ยายสำเนียกกระตากไปอยู่ในในมัน เอาผมเพิ่มนี่ ตากบักหุ่งไว้ แต่วันย่างหน่อยมันก็เป็นบักหุ่งเพิกแน่บักหุ่งแม่แน่ล่ะธรรมดา อะไรกันมันแต่ว่ามันเกิดขึ้นมา ปาดพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสองคนพอดีพาเจอตับบักหุ่งเด้อมันนี่เด้อ น้องจ๋า พี่น้องจ้า <laughs> เดี๋ยวจะเบิ่งคนหน่อย มืออื่น มืออื่นวันที่ห้า ไปอัน หายาได้มืออื่น อื่นนี่แหละสิไปหายาโน้นแสบง ที่พ่อกับสิมาพ่อกันอยู่หัน เพิ่นสิอัน ฝัง ยกเสาเอก เพิ่นสิยกเสาเอกเสาโทมืออื่น โน้นแสบงจ้ามืออื่นพ่อบ่อยก็สิมา เจอกันอยู่หันมืออื่น เอาแกนมันให้เขากัน แกนไปเรียกว่าเมื่อแหนกัน เขาลูกเราเนี่ยเขาอยู่น้ำตาผม เอาอันนี้ เอาน้อยๆให้เขา ตำเดี๋ยวขอไปเอาปูดองในตู้เย็นกัน นี่สิไปร้านนี่ ไปร้านยำนี่ ให้เขายำ ว่าพอกัน เดี๋ยวค่อยฟ้าฝานเกียนมันกันฝานเกียนใส่อันเขาบ่ต้องสับ ให้เป็นบลูกโปกเปีกเนี่ยมันยังแซ่บ อันเฮ็ดมุนอัน ตอนงามหลายบ่แซ่บตำบักหุ่ง พี่ไม่ใช่หนูนี่กินบักพริกติดโคกมันค่ะ มาเบิ่งพลอยเพชรค่ะ แวะมาดูพี่พลอยพี่เพชรค่ะได้เบิ่งแน่นอนค่ะแต่ว่าตอนนี้เบิ่งย้ายก่อน ย้ายกำลังฝานบักฮุงเพราะว่าอัน ข้าเจ้าว่าอัน อัน ตำบักหุ่งสุกิแน่เขานะผู้เพิ่นเอานะเขาจะเรียกผู้เอาไว้มึง ก็เลยต้องจัดให้เพราะว่าเพิ่นให้ข่อยนอนเว้นแล้วมือ จักมือแล้วจัก จักปีกายนี่เขาให้นอนเว้นอยู่ ทีนี้ข่อยได้นอนเว้นยังวะ เจ้าวะ มีบีเมียบ้านก็บ่โทรมาจ้าเที่ยพี่น้องเจ้าเป็นไหน แต่ว่าเป็นจังไหน ทางบ่โทรมาจักเที่ย ปานนั้นว่าฮักซ้อฮักซ้อฮักบอด ฮักเด็กน้อยมื้อนี้พะนะ เมียบ้านแล้วมิดซีรี เพื่ออยู่ใกล้กับฝากความหายเด้อ แป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวข่อยตำหุ้งก่อนจังสิได้เห็นเขา เจ้าจังสิได้อยู่ พอข่อยตำหุ้งให้ตาก่อน อันนี้แมงแมงกีซ้อนนี่ กีซ้อนข่อยสิขั่วยิงกับตำหุ้ง โอ้ยปูดองข่อย ปูดอง ดองแล้วนะคะนี่ อันนี้ดองแล้ว กรอบๆ สารคามมืออื่นจ้า โน้นสะแบงจ้ามืออื่น อื่นนั่น